สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูหมูกรอบค่ะ ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเองค่ะ เราก็เอาแผ่นหนังหมูนะคะ ที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ ต้มในน้ำเดือด ฝั่งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ให้สองฝั่งนะคะ มีความสุกนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตักขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมจิ้มนะคะ อันนี้ที่จิ้มของหมูกรอบเลยนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ส้อมนะคะ และเสร็จแล้วก็เอามีดมาบางค่ะ ตามระยะตามที่เราชอบได้เลยนะคะ อยากได้ระยะระยะเท่าไหนนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ บนหนังแล้วก็โรยเกลือนะคะ ทาให้ทั่วๆค่ะ ให้มีความเค็มหน่อยก็ดีนะคะ ทีนี้ค่ะ แช่หนังหมูของเรานะคะ ไว้ในน้ำส้มสายชูที่ผสมเกลือไว้นะคะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็เอาทิชชู่นะคะ มาเช็ดหนังนะคะ ให้มีความแห้ง ทีนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ปรับไปที่ สองร้อย องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีด้วยกันนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เปิดออกเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปผึ่งให้มันเย็นนะคะ หรือจะใส่ตู้เย็นก็ได้ หรือจะผึ่งพัดลมก็ได้ พอเย็นแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ค่ะ ใช้ สองร้อย องศานะคะ ใช้เป็นเวลาอีก สิบ นาทีนะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ หมูกรอบยั่วๆค่ะ